โอ้โห โอ้โห บดกาแฟเรียบร้อย เราก็จะมาตักใส่ นี่สำหรับ moka pot 3ช็อตนะ นี่ก็ใส่น้ำมาแล้ว ขีดน็อตด้านในด้านล่าง <laughs> อย่างนี้เห็นชัดกว่านะ นี่ ใส่แผ่นกรองฟิลเตอร์ค่ะไว้ เบอร์ 6 60 มิลลิเมตรสำหรับ moka pot 3ช็อตเช่นเคย เดี๋ยวเราก็ประกอบร่างไปตั้งเตากันเลยจ้า วางไว้ อย่าลืมเร่งไฟนะ <laughs> เสียบปลั๊กด้วย เร่งไฟ แล้วก็รอ ไม่นาน moka pot นี่ไม่นานเลย กาแฟทำอะไรคะ อุ๊ย ได้กลิ่นหอมกาแฟแล้ว แม่ไปดูกาแฟกัน โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห นั่นไง มัวแต่เล่นกับเด็ก อุ้ย ออกแล้ว จะเสร็จแล้วด้วย หอมฟุ้งเลยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน พาเด็กมาเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนปลอกคอด้วย ใช้สีเขียวสะท้อนแสง วันนี้เขาจะใส่เสื้อสีเขียว เดี๋ยวค่อยลงไปใหม่นะคะ กินกาแฟไปนั่นก่อน หอมขึ้นมาถึงบนห้องเลยกาแฟเรา อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เสื้อสีเขียว ปลอกคอสีเขียวสวยไหมคะ ใส่ให้เข้ากับแม่เนาะ ไปกันเลย ไปทำกาแฟต่อกันเนาะ เงี้ยวกัน เงี้ยว ไป แล้วก็กระเตงกันไป ส่งแม่ลูกไปข้างล่างเหมือนเดิม ไปไหมคะ เฮ้ย ก็ แล้ววันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันดีคะ อ่ะ พี่ไปเล่นก่อนนะ เอ้า <laughs> เฝ้าร้านนะ เฝ้าร้านนะ เฝ้าร้านหนีไปเล่นแล้วทุกคน ไปไป เด็กไปแล้ว เราไปทำเมนูกัน นี่วันนี้นี่เหมือนมีแยมสตรอเบอรี่เหลือไว้นิดนึงนะ ที่จริงอะดูคลิปมาเขาทำเป็นกาแฟแยมสตรอเบอรี่เป็นเมนูร้อนอะแต่นี่มีน้ำแข็งอยู่นิดนึง <laughs> ขอใส่นิดนึงนะ หนาวก็หนาวหนาวตอนเช้าก็ยังจะกินเมนูเย็นอีกเนาะ เนี่ยใส่รองก้นแก้วนิดเดียว ใช้แก้วนี้เลยแล้วกันเนาะ นี่เป็นฐานให้ก้นแก้วพอดี อุ้ย นี่มีนมด้วยทุกคน เราทำเป็นลาเต้แยมสับปะรด โอ้ย เมื่อกี้นี่ว่าสตรอเบอรี่เหรอ แยมสับปะรดนะทุกคน <laughs> ลูกชอบกินแยมสตรอเบอรี่ แต่วันนี้มีแยมสับปะรดจ้า นี่ไงนม ทำเป็นลาเต้ ไปเอากาแฟมากันดีกว่า หอมอยู่นานแล้วเนี่ยกาแฟ เนี่ย อุ้ย ยังอุ่นๆอยู่เลย เนียนกริบกริบเลยทุกคน ที่แน่ๆมันหอมไม่ไหวแล้ว ไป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 ประกอบร่างกัน เกิดอะไรขึ้นนี่เปลี่ยนแก้วจ้าทุกคน เพราะว่าจะเอาแยมสตรอเบอรี่ไปไว้ข้างล่าง ไว้ด้านล่างสุดแบบนี้เลย แล้วใช้น้ำแข็งรองกันไว้เผื่อเขามีแบบมีชั้นแยกชั้นอะไรอย่างเงี้ย จะเทนมแล้วนะ เอ้าเด็กมาจากไหนน่ะ เสื้อหลุดหายไปไหนละเด็ก ว้าว สวยงาม เป็นที่ให้กาแฟด้วย ตามด้วยกาแฟแล้วนะทุกคน ไม่แยกชั้นหรอ นี่ลืมใช้อะไรรองอะ แต่ไม่เป็นไร สีลาเต้สวยงามมากเลยทุกคน อุ้ยจะล้น น้ำลายสอ อุ้ยยังมีความขาวอยู่นิดนึง ว้าว สีละมุนมาก ลาเต้แยมสับปะรดของนี้ หอมไม่ไหว อุ้ย สวยงามด้วย ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน หอมละมุน สไตล์ลาเต้ หอมกาแฟนำแล้วหอมนมมาเลยนะ สับปะรดมานิดๆ เพราะว่า ยังไม่ได้คนอ่ะ เขามีเป็นความชั้นอ่ะ ชั้นลาเต้ ชั้นนมก็มีอีกชั้นหนึ่งนะ แล้วก็แยม ที่แน่ๆเย็นสดชื่นสะใจนี่แหละ ทีนี้เรากินเองเนาะ ลืมเรื่องความสวยงามเป็นชั้นๆไปก่อน <laughs> เดี๋ยวจะคนแล้วนะทุกคน คนให้เข้ากัน ให้แบบว่ามีแยมสตรอเบอรี่เขาแบบ เด่นขึ้นมานิดนึง สตรอเบอรี่อีกแล้ว แยมสับปะรด ปกตินี่กินแยมสตรอเบอรี่ <laughs> พูดชื่อผิดๆถูกๆ ทั้งคลิปมานี่พูดชื่อถูกไหมทุกคน <laughs> เอาเป็นลาเต้แยมสับปะรดนะคะ <laughs> ชื่อกาแฟวันนี้ เป็นลาเต้แยมสับปะรดค่ะทุกคน นี่จะชิมตรงที่มี แยมสับปะรด มีนม มีกาแฟ พร้อมสับทุกสิ่ง และน้ำแข็งด้วย นั่นไง ด้วยความหวาน ของแยมสตรอเบอรี่มา ก็อร่อยไปอีกแบบ แต่เมื่อกี้ หวานจาก กาแฟ หวานไปลิ้นแล้วหวานลงคอ แล้วใส่นมจืด มีความมันนม หอมหอมเนียนละมุนตามสไตล์ลาเต้ แล้วก็ พอคนไปแล้ว ได้กินแยมสับปะรด <laughs> แยมสับปะรดนะทุกคน ก็คือแยมสับปะรดด้วย เพิ่ม หนักๆมาทางหวาน ตัวลาเต้ก็ยังละมุนมากๆทุกคน กินเสร็จเดี๋ยวไปตามหาเด็กก่อน เห็นถอดเสื้อทิ้งไว้ตรงนั้น <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ มา bye bye ด้วยพอดีดิเจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วค่ะ bye bye ค่ะทุกคน